สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับสู่เกมเถ้าแก่น้อย ตอนเจ้าหนูซูชิ ร้านซูชิของน้องจะตั้งอยู่ที่พีชทาวน์ดินแดนแห่งความสนุก ให้น้องๆ กดเลือกไปที่ร้านซูชิกันเลยครับ ถ้าน้องๆ จะเปิดร้านใหม่ ก็เลือกปุ่ม New Game หรือคลิกเลือกปุ่มโหลดเกม เพื่อเลือกชื่อของน้องๆ ได้เลยครับ
โอ้โหโอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ผมอยู่ในเกมเถ้าแก่น้อยเป็นไง interface คุ้นๆไหมคิดถึงกันไหมครับทุกคน <laughs> โอเคฮะเกมนี้เป็นเกมเก่ามากเก่ามากดูดิ2005เนี่ยปี2005สมัยผมหนุ่มๆเด็กๆเลยเด็กตัวกระเปียกอะเอาละฮะผมขออธิบายเกมก่อนนะฮะสำหรับคนที่เกิดไม่ทันหรือว่าไม่รู้ว่าเกมนี้มันคืออะไรนะฮะเกมเถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นเกมคิดเลขบวกเลขคูณหารนะฮะบวกลบคูณหารแล้วก็จุดมุ่งหมายของแต่ละภาคเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะฮะสำหรับภาคที่ผมเล่นคือเป็นภาคเกี่ยวกับการเปิดร้านซูชินะฮะ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
กรุณาใส่ชื่อเจ้าของร้านครับ
ใส่ชื่อเจ้าของร้านชื่ออะไรดีฮะ ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี ชื่อหมบชื่อหมบแล้วกันหมากับกบเป็นหมบไงโอเค
ก่อนอื่น น้องๆ ต้องช่วยกันตั้งชื่อร้าน และเลือกโลโก้ประจำร้านของน้องๆ ได้เลยครับ ชื่อร้านและโลโก้ที่น้องเลือก จะเป็นตราประจำร้านของน้องๆ โดยจะใช้เป็นชื่อร้านและเป็นโลโก้ที่ติดอยู่บนสินค้าที่ร้านของน้องๆ ครับ
ครับเถ้าแก่น้อยเข้าใจแล้วครับ <laughs> ชื่อร้านเลยอะชื่อ Play Ever แล้วกัน Play Ever นี่เป็นไง แล้วก็เลือกป้ายร้านเอาอะไรดีฮะ เอานี้ดีกว่านี้ดีกว่า
ก่อนอื่น น้องๆ ต้องช่วยกันตั้งชื่อร้าน และเลือกโลโก้ประจำร้านของน้องๆ ได้เลยครับ
รู้แล้ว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 
ชื่อร้านและโลโก้ที่น้องเลือก
รู้แล้วใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะเป็นตราประจำ
เอานี้
ถ้าน้องๆ
สำหรับผมมันก็ต้อง hard อยู่แล้วอะครับใช่ปะไป
เอาละได้ชื่อร้านกันแล้ว ต่อไปเรามาเลือกชุดพนักงานกันดีกว่าครับ น้องๆ อยากให้พนักงานใส่ผ้ากันเปื้อนและหมวกแบบไหน กดเลือกกันเลยครับ
เอาอะไรดีครับแต่งตัวก่อน เอาเฟี้ยวเฟี้ยวเอาเฟี้ยวเฟี้ยว นี่เอาชุดนี้แล้วกันผมชอบสีฟ้านะฮะ หมกกุ๊กเหรอนี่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 อันนี้สวยอันนี้สวย โอเคไปต่อ
เอาละมาเปิดกิจการกันเลยดีกว่าครับพวกเรา ขอให้ขายดีนะครับน้อง
ไหนขอให้ขายดีนะครับ
ๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านซูชิครับ น้องๆ จะต้องพยายามบริหารร้านให้มีผลกำไรกัน โดยปฏิบัติตามนี้นะครับ เมื่อลูกค้าเข้ามาในร้านสั่งอาหาร
ครับ
น้องจะต้องกล่าวทักทายลูกค้า โดยคลิกเลือกประโยคที่จะทักทายครับ น้องๆคนเก่งรู้ไหมครับ ว่าสามารถทักทายลูกค้าได้หลายแบบนะครับ โดยคลิกเลือกประโยคที่จะทักทายครับ
โอ้มันขึ้นเป็นอย่างนี้เลยเหรอผมไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้อะเนี่ยคิดถึงมากคิดถึงมากไหนดูซิมีอะไรบ้าง สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
อ๋อ
ขอซูชิปลาไหล 1 ชิ้น เทมปุระ 1 จานครับ เมื่อลูกค้าสั่งอาหารเสร็จ น้องจะต้องรีบหยิบสินค้าใส่ถาดให้ลูกค้า พยายามหยิบให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ถ้าน้องๆต้องการยกเลิกรายการสินค้าที่เลือกไว้ ให้คลิกลากสินค้าออกจากถาดนะครับ
โอเคครับแล้วซูชิปลาไหลกับเทมปุระมันทำยังไงวะเนี่ยฮะ ฮะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นไปเดี๋ยวฮะ <laughs> เฮ้ยต้องดูคู่มือหรือเปล่าไหนดูซิ เอซูชิปลาไหลซูชิปลาไหลทำยังไงอ่ะ อืมนี่ไงนี่ไงโอเคเข้าปั้นขั้นตอนที่สองกดตรงนี้โอเคครับไปครับนี่ กดตรงนี้ ปลาไหล ใส่ปุ๊บเป็นไง ด้วยความว่องไวแล้วก็เทมปุระหนึ่งจานเทมปุระทำยังไงเนี่ยเทมปุระทำไงวะ เออผมคุยกับใครเนี่ย <laughs> เทมปุระทำไงทุกคน เอ๊เทมปุระ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ซุป อืม นี่เทมปุระออกกดตรงนี้เลยโอ้ผมก็โง่ตั้งนานเลยโถเอ้ยนี่ไงได้ละ
เมื่อน้องๆหยิบสินค้าได้ถูกต้อง ทีนี้น้องๆจะต้องคิดราคาสินค้าทั้งหมดที่ลูกค้าซื้อออกมาให้ถูกต้องนะครับ
โอ้ยต้องคิดเลขเฮ้ย2 คูณ 10นึกว่าจะแบบเลขยากๆกว่านี้จะไปหยิบเครื่องคิดเลขซะหน่อย <laughs> นี่ฮะ20 บาทโอเค นี่เป็นไง
เมื่อคิดราคาถูกต้อง ลูกค้าจะจ่ายเงินค่าสินค้ามา แล้วน้องๆจะต้องทอนเงินให้ลูกค้ากลับไป ถ้าหากน้องคิดเงินและทอนเงินได้ถูกต้อง น้องก็จะได้กำไรจากการขายสินค้า ครั้งละ 30 บาท 40 บาท และ 50 บาท ตามเลเวล ทั้งหมดคิดเป็นเงิน 20 บาทครับ รับเงินมา 55 บาทครับ น้องต้องระวังอย่าคิดเงินผิด หรือทอนเงินผิดนะครับ เพราะถ้าคิดเงินผิดทุนตั้งต้นที่น้องมีอยู่ ก็จะหายไปครั้งละ 5 บาท ถ้าคิดผิดจนเงินตั้งต้นหมด ร้านของน้องก็จะต้องปิดกิจการทันทีครับ
โอ้โหโอเคฮะ ถ้าเราคิดเลขผิดหรือทอนเงินเกินนะฮะ เราจะขาดกำไรนั่นแหละฮะ โอเคฮะ55ลบ20เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่วะติ๊กตอกติ๊กตอก35 35ไงใช่ไหมใช่ดิโหเอ้ย
เงินทอน
นี่
35 บาทครับ ของที่สั่งได้ครบนะครับ อาริงาโตะ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ เอาละครับ
อาริกาโตไซมาส
ร้านตัวน้อย เมื่อเข้าใจกติกาแล้วก็เริ่มเปิดร้านกันเลยพวกเรา
โอเคครับมา ตำรวจเหรอคนสวัสดีครับนี่คุณตำรวจ
คุณตำรวจจะรับอะไรดีครับ ขอชาเขียวร้อน 2 แก้วครับ
ชาเขียวร้อนเด้อฮะ ชาเขียวร้อนนี่ชาเขียวร้อน แก้วหนึ่งนี่ปึ๊บอีกแก้วหนึ่ง ฮึบ ล้างไม่ติดนี่เป็นไงโอเค2 คูณ 4เป็น8เป็นไงมือฉมังมือฉมัง
ทั้งหมดคิดเป็นเงิน 8 บาทครับ รับเงินมา
คิดเลขเร็วเรียนคุมองมา
25 บาทครับ
25 ลบ 8ได้เท่าไหร่วะ <laughs> ผมนับนิ้วอยู่ผมนับนิ้วอยู่
เงินทอน 17 บาทครับ ของที่สั่งได้ครบนะครับ
นี
อาริงาโตะ
่
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ลูกค้าลูกค้ามาลูกค้ามาอุ้ยอีเจ๊อีเจ๊อีเจ๊ สวัสดีครับไม่ให้รับอะไรดีครับ
ให้ รับอะไรดีครับ ขอซูชิหน้าปูอัด 2 ชิ้นค่ะ
นี่ซูชิหน้าปูอัดหยิบข้าวปั้นขึ้นมาฮะแล้วก็ไปที่ถังปลานะฮะปูอัดปูอัดนี่ หนึ่งชิ้น แล้วก็นี่ สองชิ้นโอเคอุ๊ย กดผิด นี่โอเค8 คูณ 2เป็นเท่าไหร่ทุกคน8 คูณ 2เท่ากับ16อะไรนะไม่ได้ยินเลย16ดังขึ้นอีก
ดังขึ้นอีก
16ดังขึ้นอีก16
ทั้งหมดคิดเป็นเงิน 16 บาทครับ รับเงินมา 25 บาทครับ
ทอน9 บาทใช่ไหม ใช่สิอ่ะโถเอ้ย
เงินทอน 9 บาทครับของที่สั่งได้ครบนะครับ
เอาว่ะ
อาริงาโตะ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ผมจะรวยแล้ววะครับ ผมจะรวยแล้วทุกคนผมจะรวยแล้ว
จะรับซูชิอะไรดีครับ
นี่
ขอซูชิหน้าหนวดปลาหมึกยักษ์ 3 ชิ้นค่ะ
กินปลาหมึกยักษ์3 ชิ้นเลยเหรอฮะเด็กตัวกระเปียกกินปลาหมึกยักษ์3 ชิ้นเลยวะฮะ นี่บอกว่าปลาหมึก นี่ใช่มีอันเดียวแหละ ฮึบ เอาว่ะด้วยความรวดเร็ว โอเค 6 คูณ 3 18นี่ คิดเลขไวมาก <laughs> นี่ก็มันเกมเด็กเล่นไอเวน
ทั้งหมดคิดเป็นเงิน 8 บาทครับ รับเงินมา 35 บาทครับ
เอ๊ ได้เท่าไหร่วะ17 บาทนะฮะนี่เป็นไง ผมแอบกดเครื่องคิดเลขผมไปเอาเครื่องคิดเลขมาแล้ว
เงินทอน 7 บาทครับ ของที่สั่งได้ครบนะครับ อาริงาโตะ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ครับ <laughs> สนใจซูชิแบบไหนครับ
สนใจซูชิแบบไหนครับ ขอซูชิหน้าไข่หวาน 3 ชิ้นครับ
ลองผสมมั่วไหมฮะลองผสมมั่วไหมฮะ นี่โชยุ เทไงเทไงวะ นี่ให้วาซาบิด้วยของแถมของแถมฮะให้ฟรีเป็นไงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไข่หวาน เอ้ย นี่ หนึ่งชิ้น เอาละฮะ เป็นเชฟที่ดีนะฮะต้องแถมโชยุกับวาซาบิให้คุณลูกค้านะฮะเอ้ยกดผิด พูดมากไปหน่อย เอาไปไอ้หนู นี่3 ชิ้นพอดีเป๊ะ21 37 21นะฮะ <laughs> มันนั่งบวกเลขโชว์แล้วเนี่ย
ทั้งหมดคิดเป็นเงิน 21 บาทครับ รับเงินมา 55 บาทครับ
34ไง เป็นไงเร็วมากเร็วไหมเร็วไหม
เงินทอน 34 บาทครับ ของที่สั่งได้ครบนะครับ อาริงาโตะ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
น้ำตาจะไหลโอ้ น้ำตาจะไหลคิดถึงมากคิดถึงมากไม่ไหวไม่ไหว
โอไฮโอ อรุณสวัสดิ์ครับ รับอะไรดีครับ
หัวใจหัวใจผมฟูมากเลยตอนนี้
ขอซูชิหน้าไข่หวาน 2 ชิ้นค่ะ
ซูชิหน้าไข่หวาน2 ชิ้นเอาไปด้วยความรวดเร็วครับคุณลูกค้านี่ไงแถมให้ด้วยนี่เอาไป3 4เอาไป4 จานเลยไม่ให้โชยุด้วยเป็นไง <laughs> แดกแต่วาซาบิไปนะไอ้หนู
ทั้งหมดคิดเป็นเงิน 14 บาทครับรับเงินมา
ขมคอเลยไง
25 บาทครับ
25 ลบ 14 11นะฮะ นี่
เงินทอน 11 บาทครับ ของที่สั่งได้ครบนะครับ อาริงาโตะ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
อาริงาโตโกไซมัส
ขอบ
ปิดร้านเลยปิดร้านหนีเลย ไม่ปิดร้านหนีละ อ๋ออันนี้เป็นของภาคอื่นนะฮะมีร้านอะไรบ้างเนี่ยเบเกอรี่ไอติมแล้วก็พิซซ่าผมขอฝากธนาคารก่อนแล้วกันมีอยู่500
สวัสดีค่ะ ธนาคารแกะน้อยยินดีต้อนรับน้องๆ เถ้าแก่น้อยคนเก่งค่ะ น้องๆ จะต้องมีเงินในกระเป๋ามากกว่า 200 บาท จึงจะสามารถฝากได้นะคะ และจะต้องมีเงินในกระเป๋าเหลืออยู่อย่างน้อย 200 บาท จึงจะกลับไปเปิดกิจการต่อได้ กรุณาพิมพ์จำนวนเงินที่ต้องการฝากลงในช่องฝากเงินได้เลยค่ะ น้องๆ สามารถเช็คยอดเงินฝาก และสามารถพิมพ์สมุดบัญชีที่มียอดเงินที่น้องๆ ฝากอยู่กับธนาคารเราได้นะคะ โดยกดปุ่มสมุดบัญชีด้านล่างค่ะ สามารถเลือกซื้อร้านค้าใหม่ บ้าน หรือรถยนต์ใหม่
โอเคครับผมจะฝากไว้300แล้วกันเขาบอกว่าต้องมีเงินเหลือ200ในกระเป๋านะฮะโอเคฝากไปฮึบ300เฮ้ย300ไอเวนกดผิด นี่โอเค300 300ซื้ออะไรได้มั่งฮะ รายการสินค้า ซื้อมอไซค์เหรอมีรถยนต์ รถถัง 6,500 เกมนี้มีรถถังด้วยเหรอฮะ <laughs> บ้าน500 5,000 15,500 25,000 25,000ซื้อปราสาทได้เลยเหรอวะฮะ <laughs> โอเคฮะ เราซื้อเป็นเราซื้อมอไซค์ก่อนแล้วกันเพื่อความเท่ไง นี่เป็นไงซื้อมาละ แล้วมอไซค์มันจะไปอยู่ไหนอะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน เฮ้ย
เจ๋งไปเลยนะครับรถคันนี้
ซื้อมอไซค์ เป็นไงเป็นไงครับทุกคน ซื้อมอไซค์ซื้อฮาร์เลย์มาขับในราคา300 บาทนะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะพอเล่นแบบหอมปากหอมคอพอคิดถึงไงเลยกลับมาเล่นอะไรอย่างงี้ <laughs> ถ้าชอบก็คอมเมนต์ไว้นะฮะเพื่อผมจะทำ part ต่อไปอีกสุดท้ายละ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับเจอกันจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย